ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Lumpsummoney ออมเงินให้เงินโต สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เรื่องของโรคมะเร็งเนี่ยเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนกังวลใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาคุยกันแบบสบาย ๆ มาเจาะลึกแผนคุ้มครองมะเร็งของ Allianz กันดีกว่าว่า เอ๊ะ มันมีอะไรบ้าง แล้วจะช่วยคลายความกังวลให้เราได้จริงหรือเปล่า ใช่เลยครับ พอพูดถึงมะเร็งปุ๊บ นอกจากเรื่องสุขภาพแล้ว อีกเรื่องที่มันแวบเข้ามาในหัวทันทีเลยก็คือ ค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะ มันเป็นความกังวลใหญ่เลยล่ะครับ ซึ่งนี่แหละคือจุดที่เราต้องเริ่มคิดเรื่องวางแผนการเงินกันแล้ว แล้วประกันเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทตรงนี้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกสุดเลย ว่าไอ้แผนคุ้มครองที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เอาล่ะครับ ชื่อเต็มๆของเขาเลยนะ คือ สัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองมะเร็งหายห่วงคำว่าสัญญาเพิ่มเติมเนี่ยมันก็ตรงตัวเลยครับ คือเราต้องมีประกันหลักอยู่ก่อน แล้วก็ซื้อตัวนี้พ่วงเข้าไปเพื่อเพิ่มความคุ้มครองเรื่องมะเร็งโดยเฉพาะเลย พูดง่ายๆก็คือ หัวใจของมันคือการเตรียมเงินก้อนไว้ให้เรา ถ้าเกิดเอ่อเราตรวจเจอมะเร็งขึ้นมา จะได้เบาใจเรื่องค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลย คำถามต่อมาที่ทุกคนต้องอยากรู้ แล้วใครสมัครได้บ้าง ไปดูเงื่อนไขกันเลยดีกว่าครับ คุณสมบัติหลักๆนะครับ ก็ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย คือสุขภาพต้องแข็งแรงดี แล้วก็แน่นอนว่ายังไม่ได้เป็นมะเร็งอยู่ณตอนที่สมัคร แต่มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ก็คือเรื่องอายุครับ เพราะเขาให้เริ่มทำได้ตั้งแต่อายุแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แค่วันเดียวเอง นั่นหมายความว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยสามารถวางแผนเรื่องนี้ให้ลูกน้อยได้ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะ โอเค รู้แล้วว่าใครสมัครได้ คราวนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะครับ นั่นก็คือเรื่องความคุ้มครอง แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ที่เราต้องรู้ให้ละเอียดเลย แก่นของมันเลยนะ คือเรื่องนี้เลยครับ คือการมีเงินก้อนสำรองไว้ ให้เพื่อที่เราจะได้เอาไปจัดการกับค่ารักษาพยาบาลต่างๆ ได้แบบไม่ต้องไปกระทบเงินเก็บ ไม่ต้องไปยุ่งกับเงินส่วนอื่น ๆ ของครอบครัวทำให้เราโฟกัสกับการรักษาได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องเงินอีก แล้วก็มีจุดที่เขาย้ำไว้ชัดเจนในเอกสารเลยนะครับ ก็คือเงื่อนไขการพิจารณารับประกันภัยให้เป็นไปตามที่บริษัทกำหนด แปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือ สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาและเงื่อนไขของทางบริษัทเขา ซึ่งอันนี้ก็เป็นมาตรฐานปกติของการทำประกันทั่วไปอยู่แล้วครับ มา มาถึงคำถามที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้วล่ะ แล้วมันเท่าไหร่ล่ะเนี่ย ใช่ครับ เรื่องค่าเบี้ยประกัน เราไปดูตัวอย่างที่เขาให้มากันเลยดีกว่า จากตัวอย่างที่เขาให้มานะครับ เบี้ยประกันรายปีจะอยู่ที่ หมื่นหกพันแปดร้อยสิบแปด บาทต่อปีครับ ย้ำอีกทีนะคะว่า อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ เบี้ยประกันของแต่ละคนจริง ๆ ก็อาจจะแตกต่างกันไปตามปัจจัยอื่น ๆ ด้วย แต่ตัวเลขนี้ก็ช่วยให้เราพอจะเห็นภาพคร่าว ๆ ได้แล้วล่ะว่าค่าใช้จ่ายมันจะอยู่ประมาณไหน แต่เดี๋ยวก่อนมันยังไม่หมดแค่นั้นครับ นอกจากเรื่องเงินแล้วเนี่ย แผนนี้เขายังมีสิทธิประโยชน์อื่น ๆ เพิ่มมาให้อีกด้วยนะ เป็นบริการเสริมพิเศษเลยล่ะ ไปดูกันครับว่ามีอะไร อีกจุดที่เขาชูขึ้นมาเลยก็คือการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ คือผู้ทำประกันเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันบนมือถือให้ใช้ด้วยทำให้การเข้าถึงบริการต่างๆ หรือการจัดการข้อมูลกรมธรรม์ของเราเนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย สะดวกสบายสุดๆ แอปที่ว่าก็จะมี สอง ตัวหลักๆ ครับ คือ My Allianz อันนี้เอาไว้ดูข้อมูลกรมธรรม์จัดการอะไรต่างๆ ของเราโดยตรงเลย แล้วก็อีกแอปคือ Healthy Living ซึ่งตามชื่อเลยครับ เป็นแอปที่ช่วยส่งเสริมให้เรามีไลฟ์สไตล์ที่ดีต่อสุขภาพ คือมันไม่ใช่แค่การประกันความเสี่ยงอย่างเดียวแล้วไง แต่เหมือนเขาสนับสนุนให้เราดูแลสุขภาพเป็นในตัวด้วยเลย และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของแผนคุ้มครองมะเร็งที่เราเอามาเจาะลึกกันในวันนี้ครับ ซึ่งพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เราได้กลับมาฉุกคิดกับคำถามสำคัญข้อหนึ่ง ว่าวันนี้เราเตรียมตัวพร้อมสำหรับอนาคต ที่อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนของเรามากน้อยแค่ไหน
ขอบคุณทุกท่านที่รับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้ออมเงินและเงินโต Lumpsummoney นะคะ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย หากท่านใดที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ Official มาคุยกันหรือ WhatsApp Business ยินดีให้บริการฟรีค่ะ ขอบคุณค่ะ